ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม Infestation Thailand ครับวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับคุณเฟรนนะคุณเฟรนขอเสียงเลยครับ
เย่เย่เย่
ไปไป นี่ผมจะมาฟาร์มล็อกกี้ฟอนครับ ก็ เป็นเวลาตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ คนในเซิร์ฟก็น้อยมากนะครับไป มาฟาร์มล็อกกี้ฟอร์ดกัน ก็ จะมาฟาร์มเอา skill นะครับ ก็ผมช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เอาคลิปลงนะครับ ก็เล่นอินเล่น WarZ กับคุณเฟน จนไม่มีเวลาเอาคลิปลงเลย
เยอะเยอะ
ก็เดี๋ยวก็เลยมา cast WarZ แล้วกันนะครับ ปืนในมือนั้นเอ้ยเอาเอามาเอามาเอามาถือมั่งดิ เอาปืนมาถือมั่งเอาปืนมาถือมั่งของเห็นของมา
เรื่องอะไรครับ
เอาปืนมาดูมั่งดิ ของเห็นบอกของ rare มาดูมั่งก็ไม่น่าจะ rare edition ด้วย edition เราถือให้เป็นขวัญตากูหน่อยสิวะ นะครับเราจะมาเอา กากอีกไม่โหลดอีกมาแล้วครับ ใช้ได้เลยปืนนี้โอเคครับเอาคืนไป ไปครับเราจะมาฟาร์มของกัน ผมก็จัดเต็มมาแล้วครับเผื่อเจอคนล็อกกี้เห็นเขายิงกันบ่อยนะครับ ไม่เป็นไร เราจะลากผีทั้งเมืองมาเลยนะแล้วก็หารถขึ้นกัน คุณเอาอะไรมามีอะไรมาขวานเนี่ย โอเค
ขวัญเล็ก
มาเราจะมา ฟาร์มทั้งเมืองเลยครับแล้วจะไปเราจะไปต่อเมืองข้างบนเนี่ย ภูเขาภูเขา
บอกว่า
บอกเลยดิใช้มือใช้ใช้ใช้อาวุธประชิดดิ ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเสียงดัง
กวาด
ไม้กวาดไปเลยครับ
ไม้กวาด
ไม้กวาดของแร
ได้นะเว้ย
ไปเราเราเรามาค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆขึ้นไปขึ้นขึ้นรถตู้
ล่อล่อ
ช่วยๆกันฆ่านะครับ
ขึ้นหรอขึ้นรถข้างนอก
ไป เดี๋ยวคุณขึ้นรถดิ
วิ่งไปล่อไปขึ้นรถข้างนอก
ไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้ฟาร์มของอะดิ
ก็ฟาร์มซอมบี้ด้วย ฟาร์มซอมบี้ก่อน
โอเคโอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปดูในรถตู้ก่อน โอ้โห
ไม้ฟาร์มเต็มตัว
ซอมบี้เพียบเลยว่ะ ไปผมมาดูในรถกันมีอะไรมั่ง เฮ้ยไม่มีอะไร drop เลยเหมือนมีคนจะมาก่อนเราแล้วป่าวะ รถโล่งเลยไม่มีอะไร drop เลยปกติมันต้องมีสักอย่างสิวะ อันนี้ไม่มีเลยครับ มันทำแม่งทำแม่งอยู่นะ ไม่มีคนอยู่ในเมืองกับเรานี่งานงอกเลยนะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งซะด้วย มีไม้กอล์ฟ drop ไม่เป็นไร เราจะมาเราจะมาบ้านนี้กัน มา
ยาวไปครับนี่
ครับจะมาฟาร์ม
ฟาร์มยาวฟาร์มยาวๆนั่งกา
ผมก็จะมาฟาร์ม ฟาร์ม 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 ฟาร์ม
ตลอดยาสีฟัน
ไม่ต้องกลัวนะซอมบี้นะ มันมันไม่แดกคุณหรอก
ฟาร์มแจก
อ่า มีขนมก็กินขนม กรรไกรยังไม่ต้องเก็บ ไม่จำเป็น มาแล้ว มาแล้ว มา ล่อผีมา
มีน้ำอ่ะ
อืม ฟันหัว
น้ำเราขึ้นสีแดงแล้วเนี่ย
อืม ฟันหัว ฟันหัว ไป ในบ้านนั้นไม่มีอะไรละ ไป ผีไม่ได้เยอะอะไรนักหนาวะ
เอฟซีเก้าสิบดาวไหม
ผู้ที่ผู้เล่นผู้เล่นใหม่ผมว่าเขาจะมักประสบปัญหา ซอมซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ พวกผมนี่ก็เอาอาวุธแบบว่าครบมือมาเลยครับคาตานงคาตานะ
รถพยาบาลมีอะไรไหม
ปืนว่ามาแบบกะจะมายิงคนเลยว่างั้น ไม่ใช่นะ มินี่ก็น่าจะมีของ drop ไม่มี กะจะมายิงคนเลยนะครับ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ต้องมีอะไร drop บ้างดิ อันนี้แม็ก แม็กปืนลูกโม่นะครับ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ จะได้ใช้เผื่อจะได้ใช้นะครับ มา เขาบอกเมืองล็อกกี้ฟอร์ดก็มี ก็มีรถ drop นะครับ ส่วนมากจะเป็นรถ จะเป็นรถ รถถังนะครับ แต่ผมไม่เคยเจอสักทีที่เมืองนี้ ซอมบี้เข้าไปแล้วคุณเบน อืมเขียนเขียนทำไม
ตีหัว ตีหัว
นะครับ ในร้านค้านะครับ มักจะมีของเยอะนะครับ
ร้านค้ามีอะไรกันเนี่ยร้านค้ามีอะไร
อืม ร้านค้ามักจะมีของเยอะ
มีป่ะเนี่ย
ไม่ต้องยิงครับเปลืองลูก
จะได้ล่อมา
ไปเข้าไปในร้านค้าแล้วครับ ร้านค้าใหญ่
น้ำน้ำน้ำขึ้นสีแดงขอน้ำหน่อย
เฮ้ยซอมบี้ อุ้ยโดนตบ อืม โดนไปเลยทีนึง อย่า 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 อย่าคิดจะไฟ ไปกล้องสองทางไกล กินน้ำก่อนครับ อืม น้ำผลไม้เลย
มีโต๊ะไป
เฮ้ย เขามาเข้าไปในดิน เข้าไปในดินทำไม ไป ฟาร์มของ มีอะไรบ้างเนี่ย
ของ ร้านอาหาร
น้ำ
ร้านอาหารสไตล์เกาหลี
เจอแฮมอีกแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะไปภัตตาคารกัน ไม่ใช่ละ รีสอร์ทนั่นเอง
น้ำร้านชิวๆครับ
คุณเฟรมเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
ครับครับ
ครับ เอ้ยผม
เอาอะไรบอกวะ
รับ
อะไรบอก
เอ้ยคนขายก็ไปขายดิ เดี๋ยวคนคนซื้อจะมานั่ง
อะไรบอกครับ
เอาน้ำเบ้าปั่นแก้วหนึ่งครับ
แบบ
น้ำเบ้าแมวด้วยนะครับ
ครับ หนึ่งน้ำแร่มาตากะทิสด
อยากช้าทำไมช้าจังครับ
เนี่ยครับหยุดอยู่ตรงนี้ครับ
ไหนครับน้ำเบ้าแมวครับ โอ้โห เนี่ยน้ำว่าวจริงๆด้วยครับไม่ใช่แล้วน้ำมันน้ำกะทิ โอ้โหของจะเต็มละ จะมาเพียบ ดูด ดูด
เสียงซอมบี้มันร้องมาจากไหน
หมั่นไส้ซอมบี้เหลือเกิน ดึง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 ไปเข้าไปที่ post station กัน post station ไปรษณีย์นั่นเอง อืมอืมไม่ ตื้อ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 เฮ้ยลูกโม่เนี่ยแม็กลูกโม่ลูกโม่ ที่ผมบอกมันเป็นแม็กลูกโม่จริงหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยแม็กจริงด้วย มีอยู่ลูกเดียวก็ยิงเลยก็ได้ คอคอคอ อืมนัดเดียวทั้งเมืองมาแล้วครับ
ของเงิน รอยิงได้เลย
บายเก็บเก็บเก็บปืนครับครับ ลูกโม่นี่ยิงคน คนที่ไม่ใส่เกราะยิงจังๆสามนัดตายนะครับเฮ้ยยิงยิงจริงเหรอ
เดี๋ยวขอยิงขอยิง
โอ้ปืนปืนแรนี่มันยิงกากจังครับ เฮ้ยเอ้ยเฟนเฟนปืน
พลาดครับเมื่อกี้ผมยิงพลาด
เฟนเฟนปืนปืนแรงมันใช้แม็กธรรมดาป่ะ
มาดา
อ๋อโอเค ป่ะ
ไม่ใส่ไข่
ธรรมดา ใส่ไข่แล้ว ไข่ไข่คุณหรือไข่ไก่ครับ
ใส่ใหญ่หยิบใหญ่
ไข่แล้วนะครับไข่ไข่นะครับ ซอมบี้มาแล้วครับข่าวดี
ผลไม้สด เรา
อืมข่าวดีคือเก็บหมด
ถอยไป
เอาเอาไม้พายเก็บทิ้งเอาไม้ทักไม้ไม้พายทิ้งไป
ช่วงนี้มา
โอ้ของเพียบเลยว่ะ กินหนมไม่ดีกว่าให้มันประหยัดประยงประหยัดที่หน่อย
เข้าบ้านหลังนี้
ไม่รู้ว่าเข้าไปดูเดี๋ยว บุ้มบุ้มบุ้มมาฟาร์มของมาฟาร์มของผมก็กะจะเอากระเป๋าใหญ่สุดมาแต่กลัวตก เงินผมพวกผมก็ ผมผมก็เล่นว่ายังไม่ใช่ยุคบุกเบิกนะยังกากากันอยู่
เข้ามาแล้วนี่หว่าเข้ามาแล้วนี่หว่า
โอ้ย อืมมีน้ำดอก น้ำผลไม้ปั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงไม้ซันตาคลอสไม้ซันตาคลอส เนี่ย
ไหนนะ
นี่ไม้ซันตาคลอสเห็นแล้วทุกอย่างจะเป็นสีเหลือง ให้มันเป็นสีเหลืองเย่เย่เย่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนผมจะคราฟบังเกอร์ให้ดูโอเคป่ะ
โอเค
ผมมีอยู่สิบแปดอย่าอย่าตีดิ
สองยี่สิบ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะคราฟบังเกอร์มาเล่น
ขอบังเกอร์
<laughs> มันคนละขวานกัน คุณเชื่อไหมขวานซานตาคลอสเนี่ยตีคนโคตรกากอะ นั่นมันคนเห็นอย่างนี้คนแม่งไม่ตายเลย โอ้กระหลัวชิบหายเลย อืมได้เท่าไหร่ละ อ่าได้ละคราฟออกมาละถือมาละ
ร่วง
บังเกอร์มาแล้วเจ้า นี่ไงคุณเพนมาดูดิ คุณเพน นี่ไงบังเกอร์ไม้ ทำไมทำไมวางไม่ได้วะ ทำไมวางไม่ได้ ทำไมวางไม่ได้
ไอตัวใบคราฟนี่มันกดตรงไหนวะกดตัวอะไร
ก็ก็ข้างใน safe zone อะไรนะ stronghold item อะไรนะ
ใช่ไม่ใช่ใบคราฟถ้าใช้แล้วเดี๋ยวอยู่ตรงไหนกด
คืออะไรวะ แบ็คคราฟถ้าใช้มันกดตัวเค ทำไมมันถือถือทำไมใช้ใช้โล่ไม่ได้วะ
เป็นรอเลย
Wooden Wall ทำไมวางบังเกอร์ไม่ได้วะ เนี่ย stronghold stronghold ไอถือ item อะไรเนี่ย อะไรวะ อยากจะร้องไห้ อ่ะคุณเพชรลองเอาไปใช้ดิว่าใช้ได้อะ
ใช่แหละ
คุณลองถือดู เนี่ยบังเกอร์ไม้ที่ผมค้ามาเมื่อกี้ลองดู เป็นไงวางได้ไหมถ้าวางก็วางดิ
ใช้เลย
เออวางเลย
ทำไมใช้ไม่ได้วะ
มันตีตีตีแป๊บเดียวก็ได้แล้ว มันวางได้ปะ มันขึ้นว่าอะไรอ่ะเนี่ยมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าใช้ไม่ได้
อืมทิ้งไว้เถอะ
ไปยาวต่อยาวต่อ
ไม่เก็บไว้ดีกว่า ค่อยไปทิ้ง
นี่มีดอก
ผม ผมเก็บหมดแล้วมีอะไรเก็บหมด มา มีอะไรดรอปไปอ่ะ จะขึ้นไปเมืองข้างบนแล้วไปฟาร์มต่อ
ก่อนจะไปแจกด้วยนะ
ไปข้างหลังมีข้างหลังซอมบี้เกิด ซอมบี้เกิดต่อหน้าต่อตา อันนี้อันนี้เป็น มีมีโทร
แน่จริงก็เข้ามาเที่ยว
เป็นพวกเหล็ก
สัตว์
เอามาครับบังเกอร์เหล็กได้ แต่ทำไมมันวางในเมืองนี้ได้ก็ไม่ได้ไม่รู้ มันวางในเซิร์ฟนี้ไม่ได้
มันหนึ่งที่เก้านิ้วแล้ว
แต่แต่วางในเซิร์ฟ วางในเซิร์ฟยิงกันนะวางได้ ผมเคย craft แล้ววางอยู่ พวกพวกผมมีปัญหานะครับ
ยาวเลย
ก็ ถ้าถ้า ถ้ามีคนเป็นปัญหาเหมือนผมก็พวกผมบอกด้วยนะครับ เวลาพวกผมตีซอมบี้ตัวเดียวกันเอ้า เฮ้ยทำไมซอมบี้ไม่ตายวะ
ทำไมตีหัวไม่ตายวะ
เฮ้ย โอ้โหกว่าจะตายซอมบี้อะไรเนี่ย
ตีพลาดแน่เลยมันไม่โดนหัวแน่
อืม ผมผมเจอปัญหากับคุณเฟรนคือไปฟาร์มกันบ่อยๆนะครับแล้วไปเดินขึ้นเขาเลย แล้วแล้วอันนี้ครับ แล้วพวกเราตีซอมบี้ตัวเดียวกันใช่ไหม
แล้วคะแนนหมูมัน
แล้ว ไม่ใช่พะแนงหมูแล้วพวกเราตีซอมบี้ด้วยกันใช่ไหมตัวเดียวกันนะครับแล้วมันก็จะเด้งหลุดมันจะขึ้นว่า shader อะไรสักอย่างนะ
หนึ่งของขึ้นเฉยเลย
คืออะไรวะ
เนี่ยเห็นเห็นรอย เห็นรอยสัก ตรงแขนเนาะ
ทำไม
อุ้ยของขึ้นแล้วของขึ้น ของขึ้นนะ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ของขึ้น
สีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ย
ของขึ้นเลยนะ
สีอะไรเนี่ย
เคยเห็นไหม
เป็นอะไรเนี่ยของขึ้นเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ขว้างไปดิ
สักตรงแขนเนี่ย
ขว้างไปดิ ขว้างไปดิ
ความที่อะไรของขึ้นเลย
ที่ถือในมือขว้างออกไปสิ อันนั้นโหปล่อยออกมาแล้วของ ขี้สีแดง มาโอ้โหปลาแฟร์แล้วโคตรแหลกเลยว่ะ
ต้องปลาเยอะๆทำไมนะ
ปลาทำไมปลาทำไม มาขึ้นมาเดี๋ยว
ก็มันบอกให้ปลา
อืมมารีบๆเดินขึ้นไป วิ่งขึ้นไปดีกว่า
ไปไหนไม่เมืองเหรอ
เมืองข้างบนเนี่ย เป็นฟาร์ม ฟาร์มซอมบี้
ถ้าเจอคนก็ยิงไม่เจอก็ไม่ยิง
เดี๋ยว part หน้าพวกเราอาจจะไป airport นะครับ airport แต่ไปแล้วเจอบอสนี่โคตรเซ็งเลย
น่าจะเย็นหน้าดูเลย
ตอนนั้นขับรถไปนี่อื้อหือ จะร้องไห้
น่าจะเย็นหน้าดู น่าจะเย็นหน้าดู
แอร์อ๋อ airport มึงตบมุกให้กูดีมาก วันนั้นวันนั้นผมไปเข้าห้องน้ำครับ
ทำไมอ่ะ
มีผู้หญิงมาปีนดูเลยครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาคุณ เขาแล้วเขาก็มาถามว่าพี่ว่าเหรอคะ
อ้าวคนชื่อว่าเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เขาถามว่าผมว่าวอยู่แล้ว
คุณเล่นอะไร คุณเล่นอะไร
ผมก็บอกว่าอ๋อผมกำลังกำลังยิงกระต่ายอยู่ครับ กำลังยิงเป็ดอยู่ กำลังยิงห่านอยู่ครับ
ตันในห้าวิ
<laughs> มุกเสี่ยว เล่นเล่นเองเล่นเองด่ามุกตัวเองครับ
วันนั้นผมไปคอนเสิร์ตครับ
ทำไมล่ะครับ
คนมองผมเต็มเลย
ทำไมครับ
ผมทั้งว่า
ขึ้นปีน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ถ้าสิบแปดบอกก็ขอโทษด้วยนะ
เออไม่แปลกหรอกนะ
พวกผมก็ยังไม่ถึงครับ
เออ ดึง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  เมืองนี้ซอมบี้ก็เยอะอยู่อะมันเป็นเมืองแค่ เมืองเมืองทางผ่านมา ไม่ค่อยมีของเยอะนะ ไปล่อซอมบี้มันเยอะๆฟาร์มฟาร์มฟาร์มไป airport ก็ไม่ไปแล้วไปไปฟาร์ม skill นะครับเพราะผมยัง
เออ เดินล่อต้องเดินเข้าไปแล้วยิงเลย
ลูกโม่เสียงดังนะเว้ยแล้วลูกโม่ก็ลูกโม่อะมา ผมก็เก็บมาได้เหมือนกัน
เออเดิน เดินเข้าไปแล้วยิงเลย เฮ้ยพี่ไม่ใครใหญ่วะพี่ใครใหญ่วะ
เฮ้ยใครเจ๋งวะเฮ้ย
พี่ใครใหญ่
ใครใครใหญ่วะได้ข่าวว่าห้าวะ อือแบบนัดหมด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 ก็วิ่งดีครับนัดหมดก็วิ่ง
พี่ใครใหญ่
รอแค่ตัดริบบิ้นนะนัดหมดก็วิ่ง
กูใหญ่เพื่อนกูใหญ่ ใช่ใช่
มันหมดก็วิ่งดิครับรออะไร มันหมดก็วิ่งดิครับรออะไร
ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มามามาสเฟียวไอ้เหี้ยนัดหมดรออะไรละศาสตร์วิ่งดิ อาซิมูลากาตุซึมดุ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 ม
เดี๋ยวรอ
อืม พวกเรานี่มาที่ทางโล่งเลยครับ ให้สิบเลยซอมบี้อ่ะแต่ขอจะขอขอขอจะเป็นบอสซอมบี้ก็พอ บอสบอสซอมบี้ครับพวกผมแบบว่า แรกๆที่ผมเล่นกันพวกผมเล่นกันใช่ไหมไปนอนหลาดเลยไม่ ไม่ไม่รู้จักบอสซอมบี้ไง วิ่งเข้าไปเลยคิดคิดว่าเวลายิงมันแล้วแล้วมันจะหยุดเดินใช่ไหม พวกผมนี่ยิงกันมันเลยครับแม่งวิ่งมาเรื่อยๆเลย จนโดนตีตายไปหลายรอบเลยไม่รู้ลงรู้เรื่องเลย เฮ้ยเจอหน้ากากอ่าหน้ากากเฟี้ยวใส่เลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ จะปืนเลยวะ
หน้ากากสีแล้ว
อย่าบอกโมเซนอีกแล้วนั่นไงโมเซนอีกแล้ว
หน้ากากสีแล้ว
หน้ากากสีขาว
ผมจะได้ใส่ด้วย
อุ้ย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 อย่าอย่า เอ้ยเจอเจอแม็กลูกซอง กินอะไรดี กินกินหรือทิ้งดี นี่กินในนี่ไปดีกว่า นี่เจอแม็กลูกซองเก็บมาเลย นี่นี่เอ้ยคุณเป็นอยู่ไหนน่ะ
นี่ครับ บ้านหลังแรกที่เข้าเมืองมา
นี่มาถึงเดี๋ยวดูมาดูไอตัวนี้ ไอตัวนี้จะมาโชว์อะไรให้ดู
อุ้ยรอยสักที่มันอันนี้ของขึ้นอีกแล้ว
กันดีน โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปาเลยนี่ผมก็มีเหมือนกันรอยสักที่ข้างไข่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยขึ้นอีกแล้วไหนเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้โหขึ้นเลยเนี่ยโอ้โห
เมื่อกี้ผมไปเจอปืนนี้มา
โอ้โห ไม่ใช่ละข้างไข่ขึ้นมาข้างไข่ไม่ใช่ละ
ที่ผมไปเจอปืนนี้มาอยู่ในบ้านหลังนี้โคตรดี
เฮ้ยมึงเจอซิกในบ้านหลังนั้นน่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใช่จริงอันนี้จริงมียี่สิบนัด
ไม่ใช่ละ มึงมึง drop ให้กูดิ
ใช่
drop ให้กูดิ drop ให้กูดิดูดิใช่เปล่าใช่ใช่ซิกเปล่า กูไม่เชื่อว่ามันจะ drop กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เปิดเปิด
ไม่เชื่อกูกูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแม่
เอาเอาจริงๆเอาจริงๆมัน drop จริงเหรอวะ
เออ
ไม่รู้เขารู้ว่าเมืองนี้มีซิก drop เฮ้ยไม่ใช่ละกูว่ามึงโม้ละเอาเอาเอา
จริงอันนี้จริงไม่ได้โม้
มัน drop ได้ไงวะเฮ้ยงั้นกูขอดิ
มันดอกใต้ใต้ปัว
แต่ตรงไหนตรงไหน drop ตรงไหนพาไปดูดิ อืมเจอซิกปืนแลด้วยสัส ไม่ขอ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 ซิกขอซิก
เรื่องอะไร
มึงให้ซิกกูกูขอซิกขอซิกแลกกับฮันนี่แลกกับฮันนี่ ตรงเนี้ยนะ
ไม่เอาอ่ะมีน้อยปืนนี้มีน้อย
โอ้แลกกับฮันนี่
ปืนนี้มีน้อย
แลกกับกู แลกกับกู
อ่า
กูขอซิก น่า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 เพื่อนกันเพื่อนกัน ฮันนี่นี่ยังเต็มร้อยอยู่เลยนะเว้ยฮันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะฮันนี่ใส่ซีแม็กแรกอะ
ต้องใส่ซีแม็กเต็มร้อยถึงจะให้แหลก
นี่คงมันคงไม่เต็มร้อยมั้งเนี่ย เออเออเอาแรกก็แรกมา
เต็มร้อยป่ะ
ซิกมา เต็มร้อยดิ
เต็มร้อยเหรอ
ไม่ไม่เออมึงมาเอาไปมึง drop ซิกให้กูเลย เอาไปเอาไปเอาไปไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง drop เลย
ตามมาโดนนะตามเลย
drop ดิ drop ดิ drop ดิ
แล้วมันจะ
เนี่ยเนี่ยร้อยนัดไปดูเลย
ดูอ่ะเต็มมาก
เฮ้ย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  drop เลย drop ซิกมา
ร้อยร้อย
ซิก
เป็นไร
ซิกเหลือสิบสองลูกจะให้กูยิงใครตายเนี่ย
ขนาดรถ ขนาดรถได้แล้วเนี่ย
รถที่อะไรเออเออดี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 เอ้ยไม่ใช่แล้วดิเออไม่เป็นไรหรอก ซีแม็กราคายี่สิบ cash ยี่สิบ cash ก็เท่ากับสองบาท เพราะว่าเติมเพราะว่าเติมห้าสิบได้ห้าร้อยไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย
เอาซิกมาดิ เอาซิกมาดิ
มีกระบอกเดียวของแรด้วยเนี่ย เห็นซิกเขาขายกันอยู่ในกลุ่มอ่ะ
ไม่เป็นไรผมไม่สองบอก
ห้า ห้าสิบทูได้ห้ากระบอกซิกกระบอกละสิบ ฮันนี่ ฮันนี่ก็ drop ยากอยู่เหมือนกัน ฮันนี่ก็ยากเหมือนกันนะ แต่แต่ซิกยากกว่า
เข้าไปในอันนั้นลานตรงนี้
เข้าไปแล้วไม่มีอะไรแล้วไปกลับ
ดูล็อก
เอาซีแม็กกูไปยิงเล่นเลยนะสัส คุ้ม เดี๋ยว ถ้าจบคลิปนี้นะทุกคนก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า ผมคุ้มหรือเปล่าที่เอาซิกแลกกับฮันนี่ใส่ซีแม็กนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ
เธอคุ้มเลยเย็ด
ครับช่วยกันช่วยกัน
เธอคุ้มเลยเย็ด
ทุกๆคลิปผมจะมีให้คอมเมนต์นะครับว่ามีคำถามให้นะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเคครับ
คุ้ม คุ้ม
แล้วก็ช่องผมก็เพิ่ง ก็ยังไม่ได้ subscribe ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับไปเราไปกันต่อกันเมื่อกี้ผม พูดพร่ำอะไรก็ไม่รู้
มานั่ง
เฮ้ย
นั่งเดี๋ยวขึ้นรถละ
เฮ้ยไอ้ไอ้เฟนเอ็งเอาเอ็งเอาปืนอะไรมาเนี่ยเอ็งเอ็งมีแม็กสกาไหนกะสสตาร์
ไม่เลย
เวลาข้าเจอคนข้าจะยิงอะไรเนี่ยไปกลับ
กลับไหน
เวลากลับ safe
กลับมา
งั้น งั้นเอ้าก็กลับ safe สิครับ
ที่ได้สองเมือง
กระเป๋าเต็มเลยครับกับ
ตามมาเที่ยว
โอ้โห
เรายังไม่เคยมา
คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งก็เอาคลิปหนึ่งนะครับ หนึ่งคลิปก็เอา ก็เอาสักสองเมืองนะครับแต่คลิปหน้าจะเป็น airport นะผมว่า ผมว่านะหรือเมืองอื่นก็ไม่แน่ใจ โอเคครับเดี๋ยวผมจะจะ cut ไปตอนใกล้ๆถึงกันแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ โอเคโอเค โอเคครับหลังจากที่เดินมาจากเมืองตรงนู้นนะครับก็ cut มาเพื่อไม่ให้เสียเวลา มาเดินกันต่อ ใกล้ถึง safe ละ
เธอเป็นเพื่อน
เนี่ยอย่าลืมนะอย่าลืมคอมเมนต์นะ ว่าคุ้มหรือเปล่ากับซิกซิกกับซีแม็กหนึ่งกับฮันนี่ซีแม็กเนี่ย คุ้มไหม ฮันนี่ผมก็ว่ามันเป็นปืนที่ดีนะยิงเงียบดี ไปรีบๆวิ่งไป ผมว่าผมว่าเป็นปืนที่ดีนะ ยิงเงียบดี ไปรีบไปเลย
คุ้มไหมเธอ อุตส่าห์ให้ด้วยเดียว
อืมคุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม ไปแล้วเราก็วิ่งบังเราไป ใครยิงวะ น่าเนียนเนียนสัตว์เนียน
โทษทีนัดเยอะโทษทีนัดเยอะ
หวย ให้ผมมาแค่สิบเอ็ดนัดเองมันคุ้มไหมวะเนี่ย ซิกกระบอกละสิบบาทเดี๋ยวผมไปดูในกลุ่มก่อนว่า ซิกเขาขายกันกระบอกละสิบบาทเพราะห้ากระบอกห้าสิบทู เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าฮันนี่เขาขายกันกี่กระบอกห้าสิบทู ยัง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 นี่กูก็มีลูกวะเอาสัตว์
ทำไมอ่ะ
ลูกมันเยอะกว่า โอ้ปืนมีเหลือเยอะครับปืนเหลือเยอะ
ทำไมอ่ะ
ยังยิงยังยิงสัตว์ยังยิงยังยิง
เอา เอ เค ยิงเล่นเลย
บ้านแม่งรวย เฮ้ยปืนปืนปืนเอเคนะปืนเอเคกลเอาใช้ใน พี วี พี ได้ เอ๊ะปืนปืนเอเคโอนปืนเอเคกลเออเอเค เอเอเคกล กรนกรนกล เออเอเคกล
ไอ้ใช้กลทุก เอ เค แหละ
ไม่ ปืน เอ เค เอ เค เอ็ม มันไม่กล มันยิงได้ทีละนัด เนี่ยโคตรเปลืองนัดนะ
โคตรกลเลย
บอกให้เอาไปยิงคนในเซิร์ฟ พี วี พี อืม
ไม่เป็นไรมีแม็กอยู่ในโกดัง
ที่ที่อย่างเงี้ยมายิงกู เอ้า ที่อย่างเงี้ยมายิงกูแม่งพอเวลาอยู่ใน safe zone เนี่ยเอา
โดนก้น
เอามือเปล่าไป อย่างเงี้ยแม็กมายิงกูเล่นพอเข้า พี วี พี เนี่ยเอามือเปล่าเข้าไป
อ่ามือเปล่าไปไม่อยากไปแจก
แล้วมึงยิงกูนี่มันไม่แจกนะ
ที่ยิง ทีละเจ็ด ตัว
อืม ใกล้ใกล้ถึง safe แล้ว
ถ้าอยากเจอเราในเซิร์ฟ พี วี พี ก็เซิร์ฟ พี วี พี เซิร์ฟสามนะครับ
ครับเล่นกันอยู่เซิร์ฟสามครับ เล่นกันอยู่เซิร์ฟสามครับ
แต่ไม่ต้องเข้ามาเยอะก็ได้ครับ
มาเดี๋ยวเราเรารีบวิ่งเข้าไป เข้าเยอะเดี๋ยวพวกเราไม่ได้เล่นนะ
เซิร์ฟมันวิ่งเข้ายากเลย
ใช่เช้าเช้ามันไม่ยากหรอกแต่ตอน เย็นๆนะเด็ก มันเริ่มมันคนแน่นเลยเข้าไม่ได้รีบวิ่งดีกว่า
ตอนเย็นๆตอนไหนก็เข้าได้ปกติแล้วแต่ตอนได้เกิดเรียนนะ
อืมเนี่ยตอนตอนตอนแรกเกิดฟรีอ่ะ วันเสาร์อาทิตย์อ่ะ โอ้โหเกิดเอ้ย ยังจะยิงยังจะยิง ยังจะยิงยังจะยิง
ไปยิงไว้หนึ่ง หนึ่งไปไหนวะ
ใครใครยิงวะใครยิงมา
หนึ่งไปไหนวะ
ใครยิงมา
หนึ่งไปไหนวะ
ใครยิงวะ
เฮ้ยหนึ่งอยู่ไหนวะไอ้เอาดิเออ
ไม่รู้อ่ะ
งงเลยเมื่อกี้ เมาส์แม่งเลื่อนเอง
อยู่ไหนวะ เขากำลังจะยิงผมแน่ๆแล้วผมเดาไม่ผิดถ้าผมเดาไม่ผิด กำลังเอาปืนมายิงกูแน่เลย
ไม่หรอก
อย่าอย่ากู moonwalk ได้อย่า
เปลืองนัดไม่หรอกเปลืองนัด
กู moonwalk ได้อย่าเลยอย่าคิดจะยิงเลย นั่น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  โดนนิดเดียวเอง ยิงไม่ตั้งหลายลูกตกพื้นเต็มเลยเมื่อกี้ เอออ่าอ่าอ่ายังยังไม่แตกยังไม่แตก ให้ยิงอีกสิบแม็กเลย
จะแตกได้ไง
ให้อีกสิบแม็กเลยสิ
กูยิงเล่นเลยเนี่ย
ให้อีกสิบแม็กเลย
มึงจะเอามึงจะเอาเหรอ
ยิง ให้อีกสิบแม็กเลยยิงเข้ามาเลย ดูด้วยดูด้วยอมตะเห็นไหมอมตะ ให้อีกให้อีกยิงมาเรื่อยๆเลย แล้ว
โดนคน
เราผมจะเอาของไปเก็บแล้วป่ะ
ให้
นี่ของโคตรน้อยว่า
มาเป็นเดียว
ใช้จนของทั้งหมดแล้ว เลยมาฟาร์ม อ่ะ เข้ามาในเขตยังเนี่ยอยากได้รถอยากได้รถ
เข้ามาในเขตแล้วออกได้เลยออกเลย เก็บข้างนอกก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ต้องออกหรอกเอาไปเก็บข้างในเลย
ข้างนอกก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้
เก็บข้างในที่เกียจเดิน
พี่เกียจเดินแหละโอเคงั้นดิกกันตรงนี้เลยก็แล้วกัน วนตรงนี้เลย โอเคครับไปเจอกัน part หน้ากันแล้วกันน่าจะไป airport นะครับโอเค ก็สำหรับ part นี้ก็กดฝากกด like subscribe ด้วยนะครับก็กดแชร์ด้วยนะครับโอเค แล้วคอมเมนต์กันด้วยว่า
ผมเดินคิ้มแบบไหนเดินคิ้ม
แล้วฝากแล้วก็ช่วยคอมเมนต์นะว่าซิก กับปืนฮันนี่
โอ้
บวกทีแม็กร้อยนัดคุ้มหรือเปล่านะครับช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ
คุ้มไปเถอะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีดิ เอาเงียบเงียบ โอเคสวัสดีครับ
เลือกใหม่